ใดหรือจำยอมสิ่งใดขึ้นคือบังคับนางสาวเจษฎา ท่านผู้ชมฮะ ซึ่ง
แม่ไปเก็บเห็ดแม่ไปเก็บเห็ด แม่ไปเก็บเห็ด โอ้ย พี่หนุ่ย พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยเจ้าเห็ดไปขายไหม
ไม่ทันใช่ไหมกินไม่ทันหรอกเนี่ย
กินไม่ทันเอาไปขายไหมพี่หนุ่ยเอาไปขายไหม
ไม่ทัน ขายก็ได้ฝากขาย
เออเอาพี่หนุ่ยดึง ถ้าเก็บตอนนี้มันจะเหี่ยวไหมอะ อุ้ยสวยอะสวยอะโอ้ <laughs> คนเก็บก็สวย <laughs> อุ้ย
เยอะเลย
สวยงามมากเลยดูดิ พี่หนุ่ยว่ามันแก่ยังเนี่ย
โอ้ ไม่ถ้าเก็บขายตอนเช้าน่าจะขายดี
เหรอ
เพราะว่าเราไปเก็บสดๆไปขายตอนเช้า
งั้นเอาไว้พรุ่งนี้ไหม เอาไปเก็บพรุ่งนี้ไหม
เอาที่แกะออกก่อน
จ้ะ
ไม่แกะ
<laughs> ดูแม่ยืนมอง <laughs> แม่ยืนดูพี่หนุ่ยเก็บเห็ดแอะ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 ดีใจ
ดูดิ
อุ้ยเห็ดเยอะเลย
ไปต้มให้พ่อกิน
เก็บดู ถ่ายพี่หนุ่ยเก็บเห็ด
โอ้
<laughs> เอ้ยพี่หนุ่ยแบ่งไปกินดิ
ไม่ได้ดูเลย
พี่หนุ่ยแบ่งไปต้มกินดิ
ไม่ได้ดูเลย
พี่หนุ่ย แบ่งไปต้มกิน
จ้ะ
เยอะมา
เยอะอันนี้ไว้เก็บพรุ่งนี้เช้าไปขายเนาะ
ก จ้ะจ้ะ
อันนี้เอาไว้กินก่อนเพราะว่ามันนี่ละ
เออจ้ะ
มันบานมันแก่ละ
ดูดิดอกยังใหญ่เลยดูเท่ามือพี่หนุ่ยเลยเนี่ย โอ้โห โอ้ย พี่หนุ่ยมาเปิดดู <laughs> เอ้ย
ไม่ได้ดูเลย เพิ่งจะดูนี่
อุ้ย
ใหญ่มาก
ดอกยังใหญ่เลยอ่ะ
โอเค
โอ้ยแม่ ดอกสวยด้วยอ่ะสวยอ่ะ
อันนี้เอาไว้กินก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งถ้าจะขายเดี๋ยวไปเก็บพรุ่งนี้เช้า
จ้ะ
นะโอเค
เดี๋ยวมาทยอยเปิดฝาอ๋อมันเอาไอ้นี่เอากระดาษหนังสือพิมพ์ปิดไงพอ
อันนี้เป็นนะ ต้องแกะ
มันดันออกมา
มันดันต้องแกะออกให้หมด
จ้ะ
จ้ะ ยังไม่ทันได้แกะเลยอ่ะ จุกหลุดหมดเลยอ่ะ
<laughs> เอ้ย
ดันทะลุจุกมาเลย
นี่ก็เริ่มจะดันแล้วนะเนี่ย
ทะลุจุก
อันเนี้ย มันก็
แม่ แม่เข้าไปนะแม่เข้าไปนะ
<laughs> จ้ะจ้ะจ้ะ
จ้ะไปให้พ่อดู
แม่เอาไปให้พ่อดู <laughs> จ้ะจ้ะ
เลย อันนี้เดี๋ยวคุมไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยมาเปิดเนาะ
ใช่พรุ่งนี้ก่อนเก็บไปขายตอนเช้า
<laughs> อุ้ยเยอะเลยอ่ะ ปิดไว้ก่อน ว้าย ไม่ได้มาดูเลย ไม่ได้มาดูเลย
อืม
ไม่ได้มาดูเลย ปิดไว้ปิดไว้ เอาขวางขวางไหมพี่หนุ่ย
อืมอืมอืม
ขวางไหมเออ เอ๊พี่หนุ่ยมาดู <laughs> แอบดูเห็ด เจอเห็ด เจอเห็ดบาน ว้าย
อุ้ยอันนี้นั่นหมดละหลุดหมดละ
คุมไปก่อนก็ได้พี่นี่ คุมไปก่อนเออจ้ะ
นี่นะแค่นี้กันนะ
จ้ะ
โอเค
เดี๋ยวค่อยมาเปิดฝานะ
พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บไปขาย
จ้าจ้า <laughs> ขอบคุณพี่หนุ่ยนะคะ <laughs> อุ้ยดีใจได้เห็ดเยอะ
ตำรวจก็นอกจากจะเปิดให้ตำรวจดู ตำรวจก็ส่งไปตรวจร่างกายเพื่อรอแล้วก็พมเข้าไปช่วยออกมา
โอ้ ยเห็ดเยอะแยะเลย
ท่านผู้ชมนะ
เห็ดเยอะแยะเลยวันนั้นที่แม่ไปรับแจกไอ้
เจษฎาคนนี้ ในเวลาต่อมาคือที่แรก
เห็ดเชื้อเห็ดมา
เป็นประเด็นที่ลูกอายุ2
โอเค
ขวบของคุณลันเนี่ยหายไป
เฮ้ยแม่ แอะแอะถือหลังได้หน่อย
ที่ถูกเอาไปฝังดิน
หยิบดอกเห็ดขึ้นมาแล้วโอ
ตำรวจก็สามารถจะคลี่คลายคดี้
ย
ไปที่จุดฝังดินที่กำแพงเพชร
โอ้ยบานใหญ่กว่าหน้าอีกโอ้โห
ที่ผมบอกว่าต้องมองเจษฎาสงสัย
แน่กว่าหน้าโอ้โหสวยสวยเป็นดอกไม้ เป็นดอกไม้
เรื่องที่มันเปิดออกมาว่ามีเด็กอีก 4 คนที่ตาย
โอ้ยสวยสวย
ซึ่งเป็นลูกของเธอกับ
เดี๋ยวไปให้พ่อดูนะ
นายสาศักดิ์เนี่ย
โอ้ยเห็ดอย่างใหญ่
4 คน
พ่อมาดูเห็ดอย่างใหญ่เลย
ออกมาจาก
อาพ่อถือเห็ดอย่างใหญ่เลยโอ้ย โอ้โหย ไม่ได้ไปดูเลยนะเอาวางวางวางเรียงเรียงไว้
ไม่เช่นนั้น
แล้วพ่อว่าชูขึ้นพ่อเงยหน้ามาพ่อเงยหน้ามาชูเห็ดขึ้นชูเห็ดขึ้น เอาไงดอกบานๆดิเออเฮ้ยเหล่อนะเนี่ยถือเห็ดดอกใหญ่เอ้ย
ใครมาวะ
อย่าย่ามา ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ